สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่น้องนะคะเพื่อนๆจ๋าจากแอดมินพี่ใจพารวยเนาะวันนี้พี่ใจก็จะ พามาสรุปผลฮานอยสี่นอยนะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนเราจะไปต่อวันสิบห้าเราก็มาสรุปผลของวันสิบสี่ก่อนเนาะก่อนสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆจ๋า พี่น้องจ๋ารับชมเพื่อความบันเทิงและชมเพื่อความสนุกสนานเนาะพี่ใจจะพามาสรุปเนาะ วันที่สิบสี่ซีน้อยชุดรวมนะคะชุดรวมพี่ใจให้อยู่ที่ศูนย์ แปด เก้านะคะแปดกับสามตัวเดียวกันหกกับเก้านะคะเขาเป็นฝาแฝดขี่คอกันมานะคะเพื่อนจ๋าถ้ามาเขาจะมาด้วยกันเนาะโอเคสำหรับ วันที่สิบสี่เนาะผลที่ออกเฉพาะกิจนะคะเพื่อนๆเฉพาะกิจออกสอง แปด สอง สอง ศูนย์นะคะเพื่อนๆจ๋า แปด สองก็มาตัวกลับนะคะมาเด่นที่แปดเนาะมาเด่นที่แปดนะคะสอง ศูนย์ก็ตัวกลับนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้เลขหามเนาะแต่ว่าสำหรับ เด่นเฉพาะรอบนะคะหลุดนะคะไม่เข้า นะคะวันนี้นะคะเพื่อนจ๋าส่วนรอบพิเศษนะคะผลที่ออกศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก นะคะเพื่อนๆมีอะไรไหม ศูนย์ ห้า หนึ่งมีแต่ในตารางเนาะเข้าสามตัวเลย ศูนย์ ห้า หนึ่งเรียงเลยนะคะเพื่อนๆ ศูนย์ ห้า หนึ่งนะคะตารางเข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็หนึ่ง หกเนาะหนึ่ง หก หนึ่ง หกมีแต่เด่นหก นะคะพี่ใจข้ามหนึ่งไปเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้เข้านะคะหลุดก็เข้าแต่ในตารางหนึ่ง หกเนาะ หนึ่ง หกในตารางก็มานะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าในตารางมาเนาะแต่ว่า อันนี้ก็หลุดวันนี้โอ้โหเด่นเฉพาะรอบนะคะหลุดขอโทษขออภัยพี่น้องที่ตามเด่นเฉพาะรอบเลขวิ่งเลขลูดเนาะต่อไปรอบปกติค่ะเพื่อนๆจ๋า รอบปกติก็ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดสี่นะคะเข้าในตัวเด่นชุดรวมนะคะเพื่อนๆแปดสี่ตรงๆเนาะแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์มาในรอบปกติเลยตรงๆศูนย์ศูนย์พี่ใจจัดให้ นะคะจัดให้เลยเขียนทั้งสีแดงให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เข้าตรงๆเลยศูนย์ศูนย์นะคะเพื่อนๆในเด่น นะคะ แล้วก็ต่อไป รอบ วี ไอ พี นะคะรอบ วี ไอ พี ก็ สอง สอง ศูนย์ หก หก มาอีกแล้วเพื่อนๆจ๋าสองศูนย์มาตัวกลับ นะคะสองเด้ง วันนี้สองเด้ง สองศูนย์ศูนย์สองนะคะเพื่อนๆจ๋า นะแล้วก็มีอ่าหกหกก็มาค่ะเพื่อนๆ หกหกก็มานะคะ ในชุดรวมเนาะแต่สำหรับวันนี้ขอโทษขออภัยจริงๆเพื่อนๆจ๋าเฉพาะรอบไม่มาแต่จริงๆแล้วพี่ใจไม่อยากเขียนเยอะ ห้ากับสองเขาก็จะเป็นพี่น้องกัน เหมือนกันแต่พี่ใจไม่อยากลงเลยว่า มันอย่างนี้มันก็เยอะไปอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ในตารางก็หกมีนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์มีเนาะสองไม่มีนะคะเพื่อนโอเค ก็ยินดีที่พี่น้องที่ติดตามเนาะถึงจะไม่มากก็ค่อยๆไปนะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็ไปต่อวันที่สิบห้านะคะวันที่สิบห้าวันนี้จะมีลาวพัฒนาด้วยนะเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมไปดูลาวพัฒนานะ มีเด็ดๆนะวันนี้นะแล้วก็นะคะเพื่อนๆอันที่สิบห้าพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่หก เจ็ด แปดนะคะตรงกับเลขกำลังวันวันนี้เลขกำลังวันหก เจ็ด แปดนะคะเพื่อนแล้วก็คิดสูตรออกมาได้หก เจ็ด แปดนะคะ อ่าพี่ใจจะบอก ไว้นะคะเพื่อนที่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เนาะ รอบแรกเฉพาะกิจนะคะเพื่อนๆเขาชอบมา เขาชอบมาในรอบแรกนะพี่ใจจะอธิบายฟังในเด่นเนี่ย เพื่อๆก็จับคู่มาในนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะก็พี่ใจจัดให้แล้วก็อย่าลืมเบิ้ลเนาะภาคนี้จะมีเบิ้ลพี่ใจก็ติดเบิ้ลไว้ให้นะคะเพื่อนๆแล้วก็หกกับเก้าอย่าลืมนะหกกับเก้า แปดกับสามค่ะเขาชอบมาด้วยกันนะ แล้วก็พี่ใจก็วางให้เนาะ นะคะเจ็ดสามมีเจ็ดแปดโอเคเจ็ดเก้า เจ็ดหก ถ้าเกิดมาอย่างนี้นะคะต้องเอาไปทั้งชุดนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะเลือกเจ็ด หกก็ต้องเอาเจ็ดเก้าไปด้วยนะคะเหมือนกันค่ะ อ่าแปดหกก็ต้องเป็นเอ้ยแปดหก ก็ต้องเป็นแปดเก้าเนาะ สามหกพี่ใจก็ใส่ให้ไม่ตรงเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆที่มาใหม่ยังไม่เข้าใจต้องดูหลายๆคลิปฟังหลายๆคลิปนะคะแล้วก็ในตารางนะคะเพื่อนเพื่อนๆสามารถจับในตารางเป็นสามตัวได้เลยนะคะ มาทุกวันเลยในตารางเข้าสามตัวทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับแยกเด่นเฉพาะรอบนะคะเด่นเฉพาะรอบให้เอาไปเปรียบเทียบกับเด่นรวมเพราะว่าเด่นในเฉพาะรอบเราก็ไปจัดชุดใน อ่าเด่นเฉพาะรอบให้แต่ว่า บางทีเพื่อนๆชอบรอบไหนก็สลับได้นะคะเพราะว่าบางทีอ่ะ มันคิดคำนวณแต่ละรอบจริงแต่ว่าเขาอาจจะสลับเที่ยวนะคะเพื่อนก็ให้ให้ใช้วิจารณา ดูนะคะว่าชอบรอบไหนก็จัดไปแล้วพี่ใจก็จัดเป็นชุดให้เพราะว่าที่จัดในชุดมันก็เข้าทุกวันเนาะบางที บางทีก็ตรงค่ะบางทีก็ตรงในเด่นเฉพาะรอบมีเมื่อวานนี้ที่ เข้าเฉพาะนอยรัฐบาลเนาะตรงๆศูนย์ศูนย์โอเคสำหรับคลิปนี้นะพี่ใจก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่ดีที่แน่ๆก็คือกดกระดิ่งนะคะเวลาพี่ใจลงคลิปจะได้แจ้งเตือนก็จะได้ดูได้ลุ้นกันไปนะคะฝากช่องน้อยๆที่กำลังหัดคานหัดไต่ไปเหมือนเต่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ